เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็กับ mec Maker Channel แล้ววันนี้เราก็จะมาสร้าง Scooby Doo Doo อาบ้าอยู่ หรือว่า Scooby Doo นั่งอยู่บนไผ่ แล้วก็ บนชักโครกแล้วก็กินถั่ว จากนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในสวนสัตว์ ที่อยู่ใน ดวงจันทร์เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเลยนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมี นี่ เพื่อสร้างมันดวงจันทร์ แล้วก็ หมานะหมาก็ทำเป็นสกูบี้ดูสกูบี้ดูบี้ดู about on bamboo นี่เอาไข่มาผิดซื้อแบบนี้ เฮาก็เอามาเปลี่ยนเด้อค่ะพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ไหม
มันหมดนานมากเลยแม่
เอ้ย มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
แม่มันหมดนานมา
ไม่ติดหรอกนะ
แม่ครับ
เอาถ้ามันติดล่ะ
ทำไมโอวัลตินกล่องใหญ่อย่างเงี้ยมันหมดนาน
ตามสบายใจเลย โอเคจากนั้นเนี่ยเราก็ได้
ไม่
แกะ
คลิปอยู่
นะฮะแกะเราไม่อยากได้ ได้อย่างอื่น นี่ได้หมามาแล้วจากนั้นเนี่ย แล้วก็ ต้องมีส้วม ส้วมเราเนี่ยก็ต้องสร้างเป็นแบบนี้ ฮ่าส้วม เราต้องสร้างเอาไอ้นี่มา เอาน้ำแล้วก็เอา ที่ปิดฝาเอามาทำไม ที่ปิดฝานี้
ทำไมดื่มเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดสักที
แล้วก็เอาแบมบู หรือว่าไผ่นั่นเองนะ ไม่ต้องสร้างเป็นดวงจันทร์ก็ได้มั้งสร้างยาก
ทำไมโอวัลตินกล่องใหญ่มันแถมอันใหม่แล้วพ่อ
แล้วก็สร้างเป็นแบบนี้กันเลย กูบีดูบีดูเอาแบบนี้
พ่อเขาแถมมาแล้วเหรอพ่อซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหม
นะครับเพลงมันมาจากในแอป TikTok ซึ่งเพลงนี้เนี่ยกำลังโด่งดังแบบโด่งดังโคตรเลยครับ
แล้วทำไมมันกล่องใหญ่ขนาดนี้ล่ะพ่อ
สกูบี้ดูบี้ดูอาบ้านนี้
เดี๋ยวขอนอนเล่นเตียงแม่หน่อย
นะครับเราก็จะมาสร้างกันบ้านหมา มันสร้างทะลุไม่ได้ เอ๊ะสร้างหมดแล้ว สร้างรอบๆนะฮะ สร้างรอบๆไปเลยเย้
เจแปนแข่งกี่โมง
แล้วเราก็อันนี้นะ วัดเจอ นี่แล้วเราก็ นี่จะไม่ แล้วเราก็ เอาไอ้นี่มา โอ้ยไม่ใช่แบบนั้น เอาแบบนี้มานะ แล้วก็สกูบี้ดูบี้ดูอาแมมดู แล้วก็ในสวนสัตว์ ต้องมีคำว่าซูด้วยสกูบี้ดูบี้ดูอาแบมบู in a zoo สกูบี้ดูบี้ดูอาแบม พูดอะไรของ เนี่ยเขาจะตะโกนทำไม
เจเจอะไรเจ
จากนั้นเนี่ยแล้วเราก็เอาบล็อกไม้มานะครับ นี่แล้วก็สร้างเป็นสวนสัตว์ ไม่เล่นนะเมาคีละสันเขียนเล่นมุกนี้ ยังไงก็ต้องเล่นอยู่ดีเราเล่น อันนี้ จะไม่ถึงล้านหรอกนะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาขายของนั่นก็คือ คอกหมานะฮะ ขายคอกหมาเนี่ย ราคาประมาณ เอ้ยแบตจะหมดแล้ว แล้วเราก็วางไปเลยเย้ ก็ นี่ ราคาประมาณ กี่บาทดีเนาะ แล้วก็เอาติดราคาเป็น
E
อ๋อคิดออกแล้วราคาเท่าไหร่ โอเครู้แล้ว ตั้งราคาไปเลยประมาณ เอ๊ะอัพไปด้วย หน่วย10ร้อยพันแสนเอ้ยไม่ใช่หมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ล้านละ ล้านล้านแสนล้านหมื่นล้าน พันล้าน อย่าเพิ่งเอ้ย พันล้านแล้วก็ ร้อยล้าน10 ล้านล้าน แสนหมื่นพัน ร้อย สิบหน่วย
ครับพี่กี้
นี่ ราคาร้อย
ครับ เป็นไงบ้างคืน
ประมาณหนึ่งล้านล้านนะฮะ เพราะรู้ไหมครับ 1 ล้านล้าน
อ๋อถึงแล้วครับเพิ่งมาถึงแล้วสักพักพากันเลาะพากันเหนื่อยอยู่วันนี้
เพราะว่า ก ว่าจะปลูกแบบกว่าจะปลูกไผ่มาได้เนี่ย
เลาะหนองคายก็
เราก็ต้อง
ไปถึงมาก็มาพักแล้วก็เย็นๆก็ออกไปตรงไอ้
เราต้อง ใช้เวลาปลูกมาประมาณ 200ล้านวันเลย
รูปพญานาคนะ อืม
วันที่ปลูกแบมบูก่อน
เออมั้ง ผม ผมฟังแป๊บเดียวก็ไปตลาดไอ้ที่
200 ล้านวัน ให้ปลูกแบมบูดีกว่า
มันมีเครื่องบินน่ะ
เย่ปลูกได้แล้วแค่วันเดียวก็ปลูกได้
อืมแล้วก็เพิ่งเข้ามาที่พัก ครับ ครับก็พอดีพรุ่งนี้แข่งตอนเช้า10 โมง
เอา จะไม่ต้องการแก
ครับครับ ไอ้อันนั้นน่ะ ไอ้พี่ออสผมส่งไลน์ให้แล้วพี่พรุ่งนี้พี่ก็ลองคุยกันดู
นี่ ไง แล้วเราก็เอาชื่อมาปัก พอชื่อมาปัก
อ๋อ
เอ้ยชื่ออยู่ตรงนี้
อืม
ชื่อมาแล้วก็เอาตรงนี้มา
สับสนว่ายังไง
แล้วก็แฟบ ให้เขียนชื่อว่า
อืมอ๋อเรายังไม่เข้าใจเราก็เลยยังไม่ไปยกเลิกให้
สกูบิดู
อ๋อโอเค
สกูบิดูบีดู
อืมเราก็ลองไปยกเลิกดู
นี่
อืม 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 อืม
เดี๋ยวมันต้องทำยังไงนะ เอ้ย
อืม
ไม่ใช่ดิ
อืม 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 อืม
แล้วเราก็เอามา เอาเชือกนะฮะ
อืม
เอาเชือกมาผูกกับเจ้าสกูบี้ดู
อืม อืมอืม
สกูบี้ดูอย่าดื้อ
อืมทีนี้เราก็ต้องคอยบอกลูกค้าที่ต้องสนิทจริงๆอืม
ไงเนี่ย
36แล้ว อืม ก็ดูเบาขึ้น
โอ้ยไม่ได้กดออกเกม
อืม
ต้องเอาใหม่แล้วล่ะ นี่ แล้วก็เอาชื่อไปใส่
อืม อืมอืม
เอ้า
อืม มันก็ยังดูเบานะผมเห็นว่าก็เหลือ 35 36เนี่ยเอาเหลือสี่เคสห้าเคสยังดูเบา
มันกดอะไร ไป
เออ
นี่แล้ว
แต่พี่หนึ่ง
โอ้ยอะไรเนี่ย
ก็ยังไม่ช่วยเลยพี่หนึ่งก็บอกว่าจะเอามาจาก
เอาละครับไม่ต้องตั้งชื่อดีกว่า
อันนั้น
กดอะไร
เคสเนี่ยเป็นเคสบริษัทอยู่
กดอะไรเก่ง
อืมอืม
สกูบิดูตายสกูบิดูปรับ
อืมอืม
เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อืม ฮะ อืม
แล้วเราก็ต้อง
อืม
เอากล่องเก็บอะไรนะ
อืม
นี่
อืมอืม
ก็เอาสิ่งไร้ประโยชน์ให้มัน
เออที่ว่าญาติพี่น้องไอ้นิกนะนี่พี่ ญาติพี่น้องไอ้นิก
เอาถั่วเน่าเอา
โอ้ อ๋ออืมอืม อืม
ต้องเอาตัวใหม่แล้วล่ะ
อืม
กูบิดูบิดูอาแมมบู
วันอังคาร
อ้าวร้องเพลงวันเกิดสกูบิดูหน่อยเร็ว จ้า
วันอังคารพี่ เอาอันนี้ได้ไหม เอาของพี่
วันเกิดของสกูบิดู
พี่หนิง
ร้องเพลงให้หน่อยเร็วสกูบิดูบิดู อันแบมบู
โอ้ ไม่ถ้าตัดพี่หนิงออกไหม
เอ้ยเดี๋ยวมันต้องสกูบิดูบิดูอันแบมบู in the loo สกูบิดูบิดูอันแบมบู
34
in the loo it in the castle
กลัวกลัวแกบอกว่าทำไมไม่รอเอาให้พี่เลยกลัว
in the zoo
ผมก็กลัวมีปัญหานั่นแหละกลัว
แค่นี้นะครับ สี่บรรทัด
โจ้ เออเอาถ้าว่าพี่พอรู้จักกับแกอะไรได้นะก็เรายังพอคุยกันได้เอา
แล้วก็พอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ถือว่า
บายสวัสดีครับ
อ่าอ่า
ขายราคา10 ล้านล้าน โอเคบาย
เออใช่ใช่ เอาเข้าใจตาม